เขียดอัคคีมินิพร้อมล่าเหยื่อแล้วเล็งเลยตายไป
แม่สามใบพัดเนี่ยมันดีจริงๆรอยน้ำดีแม่ตีน้ำฟุ้งอย่างกับเรือเครื่อง
ไม่ต้องคุยเยอะนายไม่รอดแน่สองทีมที่แล้ว
เดี๋ยวไปดูที่ผลงาน
ไก่จัด
วันนี้นะครับเราจะมาตกปลานะครับโดยมีนะครับเงื่อนไขเรามีเหยื่ออยู่สามชนิดนะครับ
อย่างแรกนะครับเราจะทำการเอาอันนี้ออกจับคู่
ใช่ว่าใครคู่กับใครนะครับใครจะจับฉลากได้เหยื่ออะไรไปนะครับไปดูกันนะครับผมโออาน้อยออก
เอาเรียบร้อย
อันนี้อันนี้ดูคู่แรกก่อนคู่แรกก่อนอันนี้ได้ได้ใครไปเนี่ย
ไต่ลูกพี่ผมครับเป็นไต่แหนมครับชำนาญครับตัวเล็กนี่พริกขี้หนูนะครับผมผมบอกให้
นี่ อ้าว
เทพกับเทพเจอกันนะเป็นเรื่องแล้วทีเนี้ย
นี่ เอานี่คู่สุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
คู่สุดท้ายครับ
อ่า
นี่ต่อไปเราจะเลือกเหยื่อแล้วครับนี่อ่ามารวมกันเลยเหยื่อมีอะไรบ้าง
ไม้ยาวนะครับจะได้เซตเหยื่อคีนะครับไม้กลางนะครับก็จะได้ตะเข้ตายพายไปนะครับไม้สั้นนะครับจะได้กล่องเหยื่อทั่วไปนะครับมาดูกันนะครับว่าทีมไหนนะครับจะได้ไม้ไหนนะครับพร้อมแล้วนะครับจับได้เลยครับผม
เรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยทีมที่หนึ่งทีมที่หนึ่งได้ไม้สั้นไม้ยาวครับ
ยาวเบื่อเลยครับ
ไม้สั้นครับ
เกือบยาวครับกลางๆ
โอ้
สำหรับคู่ผมนะครับได้เหยื่อเทพมานะครับเป็นชุดเขียดอัคคีนะครับมีทั้งครับผู้ใหญ่และก็ไซส์เด็กนะครับมาพร้อมนะครับนี่ผมวันนี้ผมโชคดีมากๆนะครับได้ไต่นะฮะประสบการณ์กว่าสามสิบปีครับวันนี้ครับเขาจะมาช่วยผมตกนะฮะวันนี้จะได้ปลากี่ตัวนะครับแต่ผมรับรองว่าวันนี้ครับไม่พลาดครับตกไปแล้วปลา วันนี้อย่ารู้ครับว่าอ้วนผอมจะได้กี่ตัวนะฮะใช่ไหมลูกพี่ เราน่าจะได้ที่หนึ่งอะใช่ไหมไม่พูดเลยหน่อยเหรอกินข้าวยังเนี่ยเผื่อได้ชงนมมาเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับว่าคู่ผมจะได้แต้มกี่ตัววันนี้
นี่แหละครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเหยื่อชะโดนะครับเป็นเหยื่อรุ่นใหม่ชื่อรุ่นว่า
ตะเข้ตายพาย
นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมเป็นรุ่นสามใบพัดนะครับ
โอ้โห
บอกเลยว่าให้เสียงที่แบบว่าเล้าสุดๆเหมาะสำหรับสายชะโดโดยเฉพาะเลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ
ไอ้สองทีมที่คุยคุยกันเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวคอยดูทีมพวกผมไม่ต้องพูดเยอะมาเป็นกอง
ไม่รู้เรื่องไม่ต้องคุยเยอะนายไม่รอดแน่สองทีมที่แล้ว
เดี๋ยวไปดูที่ผลงานแล้วจะหาพี่ไม่เตือน
พี่เตือนแล้วนะน้องพี่ของเจง
ตอนนี้นะครับไต่ผมก็ได้ชี้หม่องแล้วนะครับว่าตรงนี้มีปลาแน่นอนนะครับหมายสวยครับล่องผักบุ้งเขียดอัคคีมินิพร้อมล่าเหยื่อแล้วไปไต่เร็ว เอาไหมหมายนี้ต้องโดน เรียบร้อยค้างต้นไม้ไปแล้ว เอาไต่ตีไหม เล็งเลยไต่ไป โอ้ยเก็บตายทั้งวันอย่างเงี้ยโอ้ย ให้โอกาสไต่อีกครั้งนะเอาให้ดีนะไป โอ้เอาไปทั้งคันเลยเอาโหย พอเลิกพักตายโดดทั้งวัน
แล้วก็บอกว่ามืออาชีพ เต้าครับการตกเบ็ดอะสิ่งสำคัญที่สุดมันต้องมีความแม่นยำจัดให้น้องเขาดูหน่อยสิว่าฝีมือเราขนาดไหน
ระดับเซียนทั้งนั้น
เดี๋ยวของเราไปทางนี้เลยขวามือตรงต้นมะเขือน้ำนิ่งแบบนี้ปลาอยู่แน่นอนส่งเหยื่อไปไปเลย แม่สามใบพัดเนี่ยมันดีจริงๆรอยน้ำดีแม่ตีน้ำฟุ้งอย่างกับเรือเครื่องส่งไปทีนึง ริมขวาริมขวาริมขวาต้นมะเขือนั่นแหละนั่นแหละ
ผมว่าย้ายใหม่เถอะ
ไปตรงนี้ไม่น่ามีตัว หมายเนี่ยพี่ว่าเด็ดกว่าหมายที่แล้วเดี๋ยวตีล็อกชายข้างส่งเหยื่อไป ตาวพอ
พอป่ะพี่
พอแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่
ไม่ทำให้ผิดหวัง พี่ว่าต้องอีกไม้ว่ะ
เอามอไซค์ไปไหมพี่ตะคริวจะขึ้น
เดี๋ยวพี่พาไปหมายสุดท้ายนี่นะครับเราเจอแล้วครับหมายสวยจัดริมข้างทางหมายนี้มีปลาช่อนแน่นอน
โคตรสวย
แรมแรมอะไรดูป้ายด้วยเขตอภัยทานมันตกไม่ได้หลวงพ่อเห็นตบตายแล้วไป
ย้ายหมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายหมายครับหมายนี้ระเด็ดจัดใต้ต้นคางเตรียมพร้อมลุย อืมไม่ฟังอีกแล้วทางนี้ขวามือโอ้ยทางนี้ โอ้ยเวลาตอนลงไปแล้วคุยกันอย่างดีทางนี้ขวาทางนี้โอ้ยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ตรงไหนอะ ตรงไหนนะพี่
ก็บอกให้ไปขวาไปขวาตรงเนี้ยจับต้องให้ทำให้ดูรอบเดียวนะ
โอเค
ต้องให้ทำให้ดูตลอด เนี่ยตรงเนี้ยขวาตรงเนี้ยใต้ต้นคางเนี่ยบอกว่าขวาก็ขวาเข้าใจยัง อ่าใต้ต้นคางแค่นี้ทำเป็นวางไม่ได้
แม่นอย่างนี้จับวางเลยพี่
อืมแน่นอนเลยน้อง
นั่นไงติดป่าแล้วไง
หึ
ไอทีมเมื่อกี้น่ะเหรอได้แค่แม่นแต่ของผมนี่เน้นความไกลจัดไปดาลี่ ไกลจัด
ไปแต่เหยื่อเหลือแต่กิฟ โอ้โห ยอดตาลเลยไปอ่ะ
โอ้โหนู่นเลยนะ
ไกลจัด
โอ้โหไปกลับกลับ
สรุปผลงานวันนี้นะครับนี่ฮะแต่ละคนได้ปลาอะไรครับไปดูกันนะครับผม
นี่นะครับผลงานทีมของผมนะครับอันนี้ทีมของเราทีมอะไรเหยื่ออะไรนะ
เหยื่อตะเข้ตายพาย
นี่แล้วดูผลงานที่ได้ นี่มีแต่คุยปลาหวานกับปลาเส้น
นะ เนี่ยร้านที่แอลเนี่ย
ทีมผม
เหยื่อทั่วไปครับ
เหยื่อทั่วไปไปแล้วครับไปกับน้ำ
สกายเลยอ่ะ
นี่นะครับผลงานผมวันนี้ปลาทู
ทีดีเพื่อน
สำหรับทีมผมนะครับเขียดอัคคีนะฮะนี่ดูผลงานนี้ครับปลาน้ำท่วมครับปลากระป๋องนะฮะนี่ได้มาสดๆร้อนๆครับเพิ่งแกะนะฮะขาดมะนาวไปหน่อยเด็ดจัดและแล้วนะครับเราก็ทำภารกิจลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าครั้งหน้าพวกเราจะทำอะไรกันอ่าเดี๋ยวฝากคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ไป